วันนี้เรามาอัปเดต ที่กราฟเมล็ดโดยใช้ตอสามเหลี่ยมแบบต้นใหญ่เลยนะครับ วันนั้นที่ผมกราฟให้ดูคือเป็นเรนโบว์กับยิมโนด่างนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันว่ามันติดกี่ต้นนะครับ ที่จริงมันก็ติดเกือบหมดนะมันเนี่ยยอดเดินเรียบร้อยแล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะที่ผมกราฟไปคราวที่แล้ว ผมจำวันที่ไม่ได้แล้วครับ เนี่ยกราฟโดยใช้ตอใหญ่เลยนะครับ แบบนี้พอติดปุ๊บมันก็จะโตไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนตอนะครับอันนี้ไม่ติดเรียบร้อย แห้งไป ก็จะมีติดไม่ติดแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดนะครับ ผมกราฟไปประมาณ50ก็มีตายอยู่สักประมาณแค่ ตายไปอยู่แค่ประมาณสักไม่ถึง10ต้นนะครับ อันนี้เป็นยิมโนด่างก็กราฟจากจิ๋วๆเหมือนกันนะวางไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ พวกนี้เป็นเรนโบว์แล้วพวกนี้ก็ติดหมดแล้วครับเดี๋ยวรอยอดเดินยอดเริ่มเดินแล้วแหละ เนี่ยหนามใหม่ขึ้นแล้วเรียบร้อยยอดเดินโอเค แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยว ให้ตัวกราฟตุ่มหนามของแมมอิรุซามุนะครับ ตัวนี้จะเสียเยอะครับเพราะว่าผมบอกแล้วเนาะว่าไม้ที่เอามากราฟตอนนั้นเนื่องจากต้นมันมีปัญหาใช่ไหมครับต้นมันเน่าใช่ไหมครับ มันไม่แข็งแรงทีนี้พอมันไม่แข็งแรงเราเอามากราฟมันก็จะรอดน้อยนะครับ อันนี้คือ รอดอยู่สักไม่ถึงครึ่งนะครับตัวนี้ น่าจะรอดอยู่สักแค่ 20% นะครับ แต่ผมก็โอเคแล้วแหละแต่ผมก็ได้หน่อเล็กๆไว้เหมือนกันนะเนี่ยหน่อเล็กๆเหลืออยู่เหลือรอดอยู่ นี่ก็มาอัปเดตกันให้ดูนะครับ2อันเนาะกราฟตุ่มหนามกับ กราฟ seedling กราฟต้นอ่อนโดยใช้ตอใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ อัปเดตให้ดูแค่นี้นะครับ